สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็มาเล่น Mini World เคียต้ากันนะคะ
ตา
ก็จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราไปล่ามังกรมานะคะ ก็ ภารกิจเราก็สำเร็จลุล่วงไป ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกัน
มาล่ามังกรเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่มังกรตัวเดิมเป็นมังกรอะไรมังกรลาวา
เราจะมาล่ามังกรลาวากันนะคะ คลิปนี้นะ มาดูกันนะคะว่าเราจะสามารถ ล่ามังกรลาวาได้สำเร็จไหม โต้บอกว่าเราจะไปล่ามังกรลาวาเราจะต้องมีอะไร
แล้วต้องมีธนูนะแล้วก็หนังสติ๊กเพราะว่ามังกรลาวา มันสามารถ summon ลาวาได้
แต่ว่าถ้าเราจะไปล่าเราจะต้อง มีแต่ลาวาด้วยนะทุกคนใช่ไหมโต้
ใช่ สิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมมากที่สุดก็คืออะไร
ผลไม้เกล็ดยักษ์
ใช
เพราะมันช่วยเพิ่มเลือดให้เรานะคะ
่
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยแบบว่าสำคัญมากๆก็คืออะไร
หนังสติ๊ก
ไม่ใช่ ก็คือ
อาหาร
ดาวนั่นเองนะคะดาว
อาหาร อาหารด้วย
ไม่ดาวสำคัญที่สุดเพราะว่ายังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้ว
ตอนนี้
โอเค เราจะไม่พร่ำเพ้อพิลาอะไร จะไปเก็บผลไม้เกล็ดยักษ์โตรอแล้วกันนะโตก็สร้างไป
เอ้ยเอาหินไปก่อนเอาหินไปก่อนมันจะได้
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ใช้หนังสติ๊ก อ่ะ มันมีหินอยู่ใช่ไหมเราจะมาคราฟไปเอาระบนกัน3 2
ไหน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 
จะคราฟแล้ว1 3 2 1ครับ
ไหนอะ โอ้ยมันเอาไว้เรียกมังกือเหรอ
ใช่เอาไว้เสกมังกรแล้วต้องก็มีเมนูใหม่มาให้มันกิน
อุ้ยอะไรนะ
จานผลไม้หวาน
แล้วทำไมผลไม้เป็นสีเหลือง
ก็นี่ไงเนี่ยผลไม้เกล็ดยักษ์
แต่ว่าในรูปมันเป็น สีแดง
แต่ต้องไม่ต้องการอยู่แล้วเพราะต้องมีจานตั้ง51เราจะคราฟแบบเมื่อกี้
เรามีดอกไม้
ใช่
แต่ว่าเราไม่มีดอกไม้แล้ว หรือว่าโต้จะไปหาดอกไม้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหา ดอกไม้แล้วก็เชอรี่นะคะ มาทำ
จานผลไม้หวาน
จานผลไม้หวานทุกคน
บวกเลือดโคตรเยอะอะบวกเลือดเต็มเลย
เนี่ย
อ๋อ
เยอะจัด
ก็ได้กี่อันละ16อัน
โอเคงั้นโต้หาดอกไม้เดี๋ยวพี่จะไปหาเชอรี่โอเคไหม นี่ไงพี่เจอ เชอรี่โอ้โหถ้ำทุกคนเราจะตกถ้ำนะ ทุกคนเราว่าเราต้องกลับก่อนแล้วมันมืดมาก ถ้าไม่งั้นเราจะโดน
มอนเต๋อ
ผีหลอก
มอนเต๋อ
นี่ทุกคนทำมาได้
36อันนะ
เอา แล้วนี่หว่า โอเคเราได้มาแล้ว37มาทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกรบแล้วเราจะไปล่ามังกรกัน
เออ ไป ลุย นี่แหละ
มีตัวอะไรตามตู้ไป
ต่อไปต้องเก็บของเดินทางใช้5ดาว
ทำไม ดาวโต้เหลือแค่นั้น
ก็ใช้วาร์ปมาไง
เอ้า
อะไร
พี่กดออกเหรอ เมื่อกี้เผลอกดออก โอเค
เดี๋ยวต้องขอหาทางก่อนนะ ตรงนู้นใช่ไหมเราต้องเดินตรงไป เราต้องเดินลง
เว้ย
โอ้ยนี่ไอ้เกโลระวังเด้อไอ้ตัวนี้มันสามารถ one shot เราได้
จริงเหรอ
ใช่ต้องเคยโดนมัน one shot มาแล้วแต่ว่าถ้าไม่อยากโดนมัน one shot อ่ะก็เลือดเต็มเลยละ
ไปเราจะกระโดดไปนะ
อ๋อ แต่
อุ้ยโคตรสูงอ่ะ แต่ว่าพี่ตกมาตรงเนี้ย
ไป
ไป
เอ้ยขอดูแบบก่อนโอเค
อ่ะทุกคนการเดินทางตอนนี้เราเสียดาวไปหนึ่งแล้ว
ไปเลย ตู้มไม่ตายด้วย
ตู้มไม่ตามเหมือนกัน
พวกเราต้องเตรียมเลือดให้พร้อมแล้วเราก็จะเสกมันใช่ไหม
เอาเลย
ปูมเสก มันมาแล้ว
โอ้ย
เตรียมหนังกระติกไปโดนเลย
มันยิงยังไงวะโต้
ไปโดนแล้วตรงกลางมันจะได้ยิงง่ายๆอ๋อนี่
อุ้ย ลาวูลาวู
อ่า เออ
ว้าย ต้องวิ่งต้องวิ่ง
โอเค
มันช่วยยังไง
เราจะไม่โดนบัฟไอ้เจ้านั่น
ว้าย อุ้ยมันมาหาพี่เหรอ
โอ้ย โอ้ย
มันไปหาโต้แล้ว
เออโดนเลยโดนห้องโอ้ย
พี่ยิงมันรัวๆเลย
พยายามยังไม่ลดละ
พี่ยิงมันรัวๆเลยแต่ว่ามันไปอยู่ที่โต้
โอเคต้องใช้ธนูด้วย
ว้ายลาวาลาวา
ธนูต้องโคตรแรง โอ้ย
โอ้โอ้โอ้มันจ้องจะเล่นเราอยู่
ต้องไปเก็บลูกธนูก่อน โอ้ยบุกรมานี่สิ
มันไปไกลเกิน เฮ้ยมันหายไปแล้ว
โอ้ยมาแล้วเฝ้าถิ่นฐานมัน อยู่ตรงถิ่นฐานมาเลย แล้วก็ใช้ดาบฟัน
โอเคโอเค ใช่เหรอโอ้ยมันมา
ก็ตีแทบไม่เข้าอ่ะก็ตี damage 23 22
เฮ้ยตัวอะไรมา โอ้โหตัวนี้มันมา
ไอ้เกลม
ช่วยด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยโกเลม
โอ้ย
โกเลมมา
พี่ต้องออกไปจากตรงนี้ก่อน
เอออื้อหือโดนระเบิด
อุ้ยทำไมมันมาเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยพี่จะเอาไปตีมันได้ไง
โอ้ยก็ไม่โชว์ไม่ใช้แล้วตัวร้อนนี่แหละ
อุ้ย
สอนธนู
อุ้ย โหมันมาอุ้ยอุ้ย
จะเฝ้าที่ถิ่นฐานมันเลย ตายเป็นตายเว้ย
โอ้ยโอ้ยตกอีกแล้ว ไกลแล้วทุกคน
อันนี้คือเราเสียดาวเยอะกว่าอันปกติ
มันจะตายแล้วโต้
ฆ่ามันมันจะได้ดาวดับไฟก่อน
ไปไหนแล้ววะ
มันจะได้ฆ่า ระวัง มาดูกันว่าเพมจะได้ดาวเยอะกว่า พิมได้ดาวเยอะกว่าโต้ชัวร์
มันจะตายแล้วโต้อีกนัดเดียว
ได้ดาวปะโอ้โห100 ดาว
105
100 ดาวเลย โอ้
ยังเยอะ
ให้มันหายไปหมด มัน
อุ้ยเราจะมาดูไห
เออโดนไหมเลย
ยังไม่โดนเลย
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเพราะโต้อยู่ใกล้เราอะไง โอเคมาปุ๊บ อุ้ยได้หัวใจมังกรได้อะไรมา
อะไรอะ
ได้อันนี้มาด้วย ได้อันนี้ได้หัวใจมังกร ได้อันนี้มาอีก3 อัน
กระดูกมังกร
ใช่
กลับมาแล้วทุกคน เจ้าของเรามาเก็บ อะไรก็ไม่รู้เก็บไปก่อน
มันไม่มีอะไรใช้ กระดูกมังกรคราฟหน่อยเหรอเอ้ยนี่ไง นี่ไง ธนูกระดูกมังกร โคตรเท่
เราจะได้ item ใหม่ทุกคนได้ item ใหม่
อุ้ย
นี่โหโคตรเท่อะ
พี่มัน enchant มาให้เลย
อุ้ยโคตรเท่อะทุกคนดู
ยิงมันยิงระเบิดด้วย
เฮ้ยเอาว่ะ
ใช้กระสุนปะ เอา
มันใช้กระสุนอะไร
มันใช้กระสุน
นี่ทุกคนเราได้มาแล้ว ธนูกระดูกมังกร my god เสร็จแล้วอันตรงกลางก็จะเป็นสุดยอดมังกร เย้ทุกคนเรามีแล้วนะมาเราจะลองยิงนะ ไปยิงไกลๆใช่ปะ
เออใช่
มาจะยิง มาทุกคนมาดูกันว่าเราจะยิงได้ไหม
ยิงแล้วระเบิดตูม
ตุ่ม อุ้ย เฮ้ยไม่เห็นระเบิดเลย
ระเบิดปะ ไม่ระเบิด
ไม่เห็นระเบิดเลย
ยิงระเบิด แต่มันบวก2เองนะ
โอ้ยไหน
แสดงว่าโอกาสยิงระเบิดมันไม่ใช่100%นะดิ ไหนขอลองยิงกลางอากาศสิ
แต่พี่ยิงได้หลายรอบอยู่
นี่ไงจริงด้วยเรายิงปุ้มระเบิดปั๊บอ่ะ
ต้องยิงเหรอ
ยิง ต้องยิงไม่โดน ปุ้ม ต้องยิงแบบไม่โดนมอนอ่ะถึงจะระเบิด
ประมาณนี้แหละเราก็ได้โอ้โหนกโต้พี่จะฆ่ามัน มันเสียงดังอ่ะ
เออ
เอ้า
เอาตายได้ไง
ตายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ นกรุมฆ่าไอ้เบม
มา ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ดูเอฟเฟกต์ธนูดูเอฟเฟกต์ธนูโคตรเท่
โคตรเท่อะดูดิ
มีสายฟ้าด้วย
อืม